ค่ะสวัสดีค่ะหมอชื่อแพทย์หญิงชาลิสา นิตุธรนะคะเป็นอายุรแพทย์และก็เป็นแพทย์เวชศาสตร์ทางเพศโรงพยาบาลเปาโล เกษตรค่ะ ผู้ชายเนี่ยเขาจริงๆเขาสามารถสร้างฮอร์โมนเพศชายได้ตลอดชีวิตเนาะแต่ว่าเขาพออายุมากขึ้นมันจะ สร้างลดลงนะคะก็จะมีอาการเหมือนกันหงุดหงิดง่ายเหมือนกัน นอนหลับลำบากปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อลีบลงรู้สึกไม่แข็งแรงเหมือนเดิมเฉื่อยช้ามากขึ้นมีการสะสมของไขมันมากขึ้นพวกนี้ค่ะคิดช้าคิดไม่ออกหรืออาจจะเป็นซึมเศร้าได้หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศซึ่งในเรื่องสมรรถภาพทางเพศเนี่ย อาจจะสังเกตได้ว่าผู้ชายเนี่ยเวลาตอนกลางคืนหรือตอนเช้าเนี่ยอาจจะมีการตื่นตัวของอวัยวะเพศแล้วมันมีการตื่นตัวพวกนี้น้อยลงก็แสดงถึง เขาเรียกว่าภาวะฮอร์โมน drop ได้ ตัวการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเราก็จะพูดไปถึงเรื่องอวัยวะเพศชายเนาะก็คือว่ามีการแข็งตัวเต็มที่ไหมสามารถทำกิจจนเสร็จจนพึงพอใจได้หรือเปล่า ซึ่งการแข็งตัวของอวัยวะเพศเนี่ยมีน่าจะ5ระดับนะคะ0ก็คือไม่แข็งเลย1ก็คือแข็งประมาณเหมือนเต้าหู้นิ่มๆอ่อนๆระดับ2เนี่ยแข็งเหมือนกล้วยแต่เป็นกล้วยที่ไม่ เป็นกล้วยที่ปอกเปลือก ระดับ3เนี่ยก็คือแข็งเหมือนกล้วยที่ไม่ปอกเปลือก ระดับ4นี่ก็คือแข็งแบบเต็มที่เหมือนแตงกวาเลยแต่เรียกว่า5ระดับเพราะว่ามันมีระดับ0ด้วยที่ไม่แข็งใช่ค่ะโดยที่ระดับที่พอจะสอดใส่ได้เนี่ยก็คือ ระดับที่3เนาะแต่ว่ามันอาจจะแบบแค่สอดใส่ได้แต่ไม่ได้มีความพึงพอใจในเรื่องทางเพศเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเรียกว่าเป็นการเสื่อมได้อย่างหนึ่งเหมือนกันใช่ค่ะ ในคนที่อายุยังน้อยอะค่ะก็เสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ไม่ใช่ว่าจำเป็นแต่คนที่อายุเยอะเพราะว่าในคนที่อายุยังน้อยเนี่ย มันมีความเขาเรียกว่าความเครียดหลายอย่างไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์ความเครียดนะคะการทำงานอย่างเช่นการจ้องคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยค่ะร่างกายเราก็ได้รับความเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไปส่งผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องการสร้างฮอร์โมนและหลั่งฮอร์โมนโดยเฉพาะเพศชายเนี่ยการหลั่งฮอร์โมนมัน เกิดขึ้นตอนกลางคืนซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงที่เราหลับลึกเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเรา อย่างตาเราอย่างเงี้ยค่ะสัมผัสแสงเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าบริเวณต่อม pineal gland เนี่ย ไม่หลั่งเมลาโทนินตามช่วงระยะเวลาที่ปกติก็จะทำให้เราแบบหลับไม่ลึกการหลั่งฮอร์โมนเพศมันก็ต่ำลง อันนี้ก็ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ทางที่1อันที่2เรื่องของด้านจิตใจก็เหมือนกันค่ะ ถ้ มีปัญหาความเครียดในด้านจิตใจ หรือว่าเคยมีภาวะที่มีปมปัญหาบางอย่างในจิตใจ ก็อาจจะทำให้แบบเสื่อมสมรรถทางเพศได้ ในคนที่อายุเยอะแล้วโอเค ตัวเทสโทสเตอโรนมันต่ำจริง ก็อาจจะให้เสริมในพวกนี้ได้ ต้องเจาะฮอร์โมนเลเวลดูว่าเอ๊ะมันต่ำจริงหรือเปล่า หรืออันสุดท้ายเป็นเกี่ยวกับเรื่องกับของหลอดเลือดค่ะ ซึ่งมี2อย่างก็คือทั้งหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำเนาะ ตัวหลอดเลือดแดงก็อาจจะเกี่ยวกับในแง่ของว่าบางคนนะคะเป็น โรคอ้วนเบาหวานความดันโรคหัวใจพวกนี้ค่ะซึ่งหลอดเลือดของเรามันเป็นหลอดเลือดเส้นเดียวกันทางร่างกาย ถ้าหลอดเลือดหัวใจมันมีปัญหามีการอักเสบ หลอดเลือดตรงนั้นก็มีการอักเสบเหมือนกัน เราก็ต้องไปแก้ในจุดนั้นค่ะ